ูด world, สุดสอบดีอีหี้อ่กยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยยึดแม่อะไรอะอย่างเงี้ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะสีดอก I don't kill. I execute. Bomb Linda, don't <laughs> <First strike. laughs> Enemy, double double kill. light. kill! Don't Don't Yeah, I like that. The body is just a container. Consciousness lives forever. please keep the blood from your kills to yourself dragon and slayer have appeared hey, been been every wish and command. One step back, two steps for young you may run you Enemy ultimate humans have brought nothing to this world ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีอย่างออเมมันเป็นอย่างกันอีกอย่างกันขืนสามารถลบปีกระัน มาสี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 สีสู้เชอีหย่งเมื่อกี้นี่ดูกับไปเยนาประตูพี่ปอพี่ปอรถพี่ปอพี่ปอรถพี่ปอคุณลุกมากแมวต้องการศัตรูหายไปแล้วสุปเปอร์ครีปกำลงส่งออกไป มันก็ไนะดู I I ่ะเฮ้ยอ้บบคูนก็ไดเมื่อกี้ไม่เเพราะว่าเพลงอีอีอีย่งูปะเตวอย่งู้เพลอย่างนี่มันเตวะอย่าง เื่องแป๊บพิงก็คือนี่นะคือเหผลประเด็นสำค่ญที่ด็อกนั้น You have defeated an enemy! Humans have brought nothing to this world but crime! Watch out! Your team has destroyed a tower! An enemy has been defeated! It is one shot! Don't kill me. I ask you.

กมม็มุาา่งมันเลยโอบ้โหทามันเปข้ามบอดี้ของเจกข้ามบอจากเาะหัวจากได้จา้าหามเมืม่อกี้ดูอะไรอีกช่องหนึง่งเอี้ยเป็นถามถ้าเป็นสงสัยนะ เจอรันสุดขีบออกไปแล้ว,ลย,วยังยังไม่พร้อมมาหน่อยพี่ผมอยากใส่กระหม่อมพี่ะพี่มาหน่อยเนี่ยอยากใส่ตรงเนี้อ่ะพี่มาหน่อยพ,อยพี่ยังไงพี่ Has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. come on, baby. An enemy has been. Come wow. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. โี่มครับพี่ z o ประจอบ z o o ังวด hit ปมสีแปดองแปดกมวดก้มลายพี่โอ้เห็นไปแล้วเขานตัลขีนใช่ไหยพี่ ชนะชนะลุลวๆพี่โอ้โหพี่